เลขาธิการวุฒิสภาเตรียมข้อมูลยกร่างข้อบังคับการประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติและสภาปฏิรูปแห่งชาติเรียบร้อยแล้วโดยการประชุมนัดแรกอนุโลมใช้ของปี 2549 ไปก่อน นางนรรัตน์พิมเสนเลขาธิการวุฒิสภากล่าวถึงความคืบหน้าในการเตรียมยกร่างข้อบังคับการประชุมของสภานิติบัญญัติแห่งชาติและสภาปฏิรูปแห่งชาติตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับชั่วคราวกำหนดว่า สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรและสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาได้เตรียมข้อมูลไว้พร้อมแล้วเหลือเพียงการศึกษารายละเอียดตามรัฐธรรมนูญอีกเล็กน้อยซึ่งในวันนี้มีการนัดประชุมเพื่อสรุปในเรื่องดังกล่าว เบื้องต้นในการประชุมนัดแรกของสภานิติบัญญัติแห่งชาติจะนำข้อบังคับการประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติปี 2549 มาอนุโลมใช้ก่อน และให้ผู้อาวุโสสูงสุดทำหน้าที่ประธานชั่วคราวเพื่อดำเนินการประชุมในขั้นตอนต่างๆต่อไปรวมถึงการปรับแก้ข้อบังคับ ส่วนการประชุมสภาปฏิรูปแห่งชาติอาจใช้ข้อบังคับของการประชุมสภาผู้แทนราษฎรในการประชุมครั้งแรกได้เช่นกันโดยยืนยันว่าได้เตรียมพร้อมแล้วสำหรับเรื่องสถานที่และบุคลากรในการประชุมทั้งสองสภาดังกล่าว